ช้าช้าช้าค่อยๆเดินให้ตรงตรงเส้นดิดูเส้นดิดิ มือแนบตัวด้วย
ป๊ารู้ไหมที่ใส่ตรงนั้นใช่ไหม
ครับผม
เอ้ยเกลือ
เอาใหม่เอาใหม่กลับเลยกลับด้วยเดินกลับด้วยเดินกลับยืนนี้ยืนนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ อ้วนเอาอะไรนี้หันหลังหันหลังมานู่น อ่าเดินกลับมาเอาเท้าใหม่
โอ้ย ขาแล้ว
เดินมาเสร็จเร็ว
อุ้ย
อย่าล้มดิ
รองเท้า
มือเนี่ยลงตัวด้วยสิ อ่าค่อยๆเดินดีๆค่อยๆเดินช้า
ถึงที่ใช้หรือยัง
ๆกระถางนี่ต้นชัย
ฮะ
ตรงนี้ต้นชัย
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ป๊าป้ายืนนี่กระถางนี่เดินมาเลยเดินมาเร็วให้เสร็จเร็ว
มันกระถางเหรอ กระถางที่ใจ
โอเคหามาชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไร
มันนิวตั้น
ชื่อจริงชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อจริงชื่อ นัทอะไร
อันนั้นหน่อยสงสาร
โอเคครับ
ป๊าไปเล่น